หลังจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ต้องจับตามองไปอนาคต ห้า ปีหลังจากนั้นนะคะ ซึ่งจะเท่ากับเป็นการส่งไม้ต่อจากนายกรัฐมนตรีฮุนเซนไปยังลูกชายก็คือฮุนมาเนตและได้เริ่มเห็นการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนเตรียมที่จะวางไว้ และก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนบทบาทจากพ่อของคนกัมพูชาไปสู่พี่ของประชาชน และนอกจากนั้นนอกจากฮุนมาเนตแล้วก็ยังจะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทจากนักการเมืองคนอื่นๆไปสู่รุ่นลูกด้วย ติดตามจากรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ไม่ได้ใส่เครื่องแบบมาสักพัก คิดถึงเหมือนกัน ฮุนมาเน็ตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้ที่จะรับไม้ต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาจากฮุนเซน โพสต์ผ่าน Facebook ถึงการลงมาเล่นการเมืองครั้งแรกในสนามพนมเปญพื้นที่ฐานเสียงของสมรังสี แทนที่จะเป็นพื้นที่ชนบทอย่างฮุนเซนผู้พ่อ การเตรียมความพร้อมให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมีมานาน แต่เห็นชัดเจนขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้ ตั้งแต่สัญลักษณ์การส่งมอบธงพรรคให้กับลูกชาย ไปจนถึงหนังสือชีวประวัติฮุนมาเน็ต ในฐานะลูกชายที่พ่อเชื่อมั่น แจกฟรีให้กับชาวกัมพูชา แต่บทบาทการเมืองของฮุนมาเน็ตต่างออกไป
ដី ប្រាំបីដប់ ហិកតាអង្គ ពូពីពឹ
เมื่อปราศัย ฮุนมาเน็ตไม่ได้มีท่าทีสั่งสอนเหมือนกับการพูดของฮุนเซน
ដី ប្រាំបី ដប់ ហិកតានេះ កាលមុន គឺជាព្រៃ។
เขาเล่นบทบาทพี่ชายของชาวกัมพูชา ไม่ใช่บทพ่อแบบฮุนเซน แต่เมื่อเรื่องราวชีวิตของฮุนมาเน็ต
ចំណុច មួយដែល កត់សម្គាល់ នៅក្នុងប្រវត្តិ កូនដ៏ ឆ្លាតវៃ
นายทหารจากเวสต์พอยต์
បានទទួលការ បណ្ដុះបណ្ដាល ពីពុក ម៉ែ
มักถูกเรียกว่าเจ้าชาย ไม่ได้ผ่านการต่อสู้มาแบบพ่อ
ទទួលបាន ការអប់រំ ជាន់ខ្ពស់ពី ប្រទេស មហាអំណាច។
ก็เกิดคำถามถึงการยอมรับภายในพรรค ด้านผู้เชี่ยวชาญให้จับสัญญาณการขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฮุนมาเน็ต
เขาต้องขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในกองทัพก่อน นะครับก็คือการเป็นผู้บัญชาการสูงสุด ของกองทัพกัมพูชา ตอนนี้เขาเป็นรองนะครับเป็นรองเพราะฉะนั้นสัญญาณที่บอกให้ชัดเจนก็คือว่าเมื่อเขาได้เป็นนายพลสี่ดาวแล้วก็หมายความว่านี่คือความพร้อม นะครับและในขณะเดียวกันเขาก้าวขึ้นมาสู่เป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพเนี่ย เขาก็ ควบตำแหน่งในสภาไปด้วยก็จะดูแลความมั่นคงแล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นพ่ออาจจะต้องให้เป็น หัวหน้าสำนักงานนายกรัฐมนตรีก็คือเป็นแม่บ้านแทน ก็คือทำงานก็เหมือนเขาดูแลพ่อเขาทุกวันนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่าก็มาเรียนรู้การบริหารซะซึ่งซึ่งมันไม่ได้ยากหรอก
เอเชียไทมส์สื่อฮ่องกง เผยบทความอ้างอิงเอกสารหลุดที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน ว่ามีการเตรียมส่งไม้ต่อตำแหน่งสำคัญสำคัญไปยังลูกๆหลานๆของผู้มีอิทธิพลและคนใกล้ชิดของฮุนเซน ในรายงานระบุว่าพลเอกเตียบัน ขุนพลข้างกายฮุนเซนมาร่วม สี่สิบเอ็ด ปี และยึดเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชามา สิบห้า ปีเต็ม เตรียมส่งไม้ต่อตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมให้กับลูกชายเตียเซฮา ผู้ว่าราชการจังหวัดเสียมเรียบวัย สี่สิบสอง ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการดันเตียเซฮาขึ้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเขาไม่ได้มีตำแหน่งทางการทหาร ขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยของซอเคง ก็ถูกจับตาว่าอาจจะส่งต่อให้กับลูกชายซอสุขา ที่ขณะนี้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬา ผู้เชี่ยวชาญมองว่าไม่สำคัญว่าตำแหน่งไหนจะเป็นของใคร ตราบเท่าที่การควบคุมยังอยู่ในมือตระกูลฮุน
สำคัญก็คือว่าทำยังไงเพื่อลูกพวกเขาเนี่ยจะมีเสถียรภาพ นะครับ มีความมั่นคงที่จะอยู่ในตำแหน่งไม่มีใครมาท้าทาย แล้วก็รุ่นพ่อก็อาจจะเริ่มเฟดตัวเองออกไปห่าง แต่อาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้ นะครับ ก็คืออย่างน้อยก็ห้าปีต่อไปนี้เนี่ยรุ่นพวกรุ่นพ่อๆพวกเขาอย่างฮุนเซนอย่างเตียบันอย่างซอเคงเนี่ย ก็จะยังคงอยู่ นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกๆได้เรียนรู้มากขึ้น
แม้ผลการเลือกตั้งค่อนข้างจะแน่นอน แต่นักวิเคราะห์ให้จับตา ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ เพราะท่าทีชกลมคนเดียวของฮุนเซน และความเงียบในการเดินเกมของฝ่ายค้าน ก็คงสร้างความกังวลใจให้กับผู้นำกัมพูชาไม่น้อย ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน